พุทธวจนะฉบับสกทาคามี หน้าที่ 2 สมณะ บุณฑริก วงเล็บเปิด สกทาคามี วงเล็บปิด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือ 1. สมณะ มัจจละ สมณะผู้ไม่หวั่นไหว 2. สมณะ บุณฑริก บัวขาว 3. สมณะปทุมะ บัวชมพู 4. สมณะสุขุมาละ ผู้ละเอียดอ่อนในหมู่สมณะ ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง จะตรัส